สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่พิมพ์จะพามาแสดงความยินดี กับคนโศกคนหมานเนาะค่ะเนาะ ได้ยินข่าวว่าน้องกุ้งน้องก้อยโศกอีกแล้วว่าซั่น เลข น้องก้อย อยู่ทางหน้าหมด แต่ว่าเลขน้องกุ้งนั้นเข้าเต็มๆเลยจ้ะ เขาคักเขาแน่ แปดสองสองแปดว่าซั่น โอ้ย ได้ผู้ละแสนกว่าอยู่เอียดกับน้อง แม่ป้ากับพ่อลุงก็เลย มาหาพา เอฟ ซี มาเยี่ยมเพิ่นมาซื่นส้มน้ำกัน นี่จ้ะต้นกอบเงินเพิ่นออกดอกสู้ส่อบานสะพังเลยจ้ะ กอบเงินบ้านน้องก้อยเด้อนี่ บ้านแม่น้อยบ้านน้องกุ้งนี่แหละจ้ะ เงินเพิ่นก็สามสี่หลังพุ่นละอยู่ในบ้าน อยู่ทงหน้าก็สองอยู่ในบ้านอีก เฮ็ดไว้อยู่เมืองนอกอีก เฮ็ดไปแต่บ่มีคนอยู่ จ้ะ พามาตามต่อเนาะค่ะเนาะ ดีใจหลายว่าซั่นซุ่มมาแซวกันนะว่าซั่นดอก เสียงแม่น้อยกำลังกินข้าว
รู้ไปมันไงตั้งหลายเนาะ
นี่เด้อจ้ะ
ก้อยได้แสนหา
ให้
แม่เฮาได้หลายว่าซั่น
ให้ให้ร้านสองหมื่น
เบิ้งแล้วก็เปิดเบิ้งแล้วว่าเศร้า โอ้เพิ่นโอนให้ล้านมันสองหมื่น
ร้านค่าขนมสองหมื่นให้ ค่าซื้อกินเนี่ยเอามากินได้
จังว่าดีใจแล้วว่าจะว่าดีใจมาก
บ้านจะไปเอาปลานี่ไปกินด้วยเนี่ยมากินด้วยอย่าไปนอนมันไปกินน้ำเบิดเลยเนาะ
นี่เด้อมาหาแม่น้อยแล้ว แม่เฮาคือว่าน้องก้อยได้หลายอีกแล้ว
ก้อยได้ด้วย
หืม ปา
ก้อยได้แสนห้า
ดพวดน่ะฟังเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
อืม
น้อยๆถือทั้งล่างทั้งบนนี่
แม่น้อยเขาทั้งล่างทั้งบนอีกแล้วว่าซั่น อืมนี่ล่ะคนบุญเบิ่งรถ เอฟ ซี เอ้ย
มันมันนั่นเนาะคนเนาะ
นี่แต่ลูกสาวละได้ เออ แล้วก็วันอาทิตย์ก็เป็นวันที่ยี่แปด
ก็เลยใส่เลย
เออพ่อก็เลยว่ามันนอนจิตโทรศัพท์เล่นปั๊บปั๊บอยู่มันคิดจังไหนบุนี่
นั่น
มันก็ใส่ร้อยคูณร้อยโลดแล้วแปดสองสองแปด
เนี่ย
ตาใจเนาะจ้ะ
เออ ออกว่าเต็มเต็ม <laughs> เลขแพ้กันเนี่ย
<laughs> โอ้ย
เอ้า คนบุญตัวดีว่าสนดอกแพ้ได้หนึ่งเลยเสียหนึ่งได้หนึ่ง
เรียกมันเป็นนักมันเป็นนักอันนั้น
อ
เป็นนักืของเฮา
ม ถึงออกตัวนั้นขอลองขึ้นกับคือเฮาหาเฮา
อืม
ค่ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เฮาหาบ่แต่แต่ละมื้อเฮามีแต่หามีแต่เฮ็ดอยู่นี่มัน
ส่องโพธินไม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชคกันเด้อจ้ะเอาบักขามมาแต่ไสนี่แม่เฮา
บักขามอีจ่า ย่ามย่ายสั่ง ขาม
ขามไม่
คือหน่วย
เฮาไม่ได้
เพชรบูรณ์
ใหญ่แท้
กินดอก
ลองกินดู
ป
ขามอันอีจ่า
นะครับ
าดเสือบักขามหวานแม่เฮาเด้อนี่
หมูเยี่ยมย่ายหมูน่ะย่ายนะ
เป็นน่ะจ้ะ
เขาอัน
อันของเขาไทยเพิ่นเบิ่งแน่
บักขามเขาสุก
ของอันพ่อเฮาสุกยังจ้ะ
กำลังกินนั่นอืม ย่างย่างคนละไปประมาณปลายเดือน
ขามหวานมาแต่เพชรบูรณ์เพิ่นเด้อบ้านพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ เออ เอฟ ซี มาเด้อมากินข้าวนำแม่
ได้เถอะอย่างของ
มาส้มแซวมาส้มแซว
เฮาเด้อ มาซุ่มแซว
ร่มสักบ่
ว่าแม่นอันของเขาไปเอารถแหม่
อำเภอร่มสักบ่
เดี๋ยวเพิ่นสิเลี้ยงอันสลองให้ดอกเดี๋ยวแม่
รถอีแตนน่ะนะ
โอ้
พิมพ์จะมาขอตัวเลขไปให้เป็นแนวทางอีกค่ะ
ภูมิแล้วพูด
อืม
น้องก้อยน้องกุ้งได้หลาย
ตรงมาหอดมันดอก
อำเภอ
สองเอี่ยน้องเพิ่นคนดวงเฮง
นี่ได้ได้แสนหานี่
อันนี้แม่เฮาได้แสนหาซั่น
ได้แสนหา น้องกุ้งก็ได้แสน
เพิ่นน่ะเบิ่งแม่เฮาเด้อ
ก้อยก็ได้แสนแสนแสนหากันบ่เห็นลง
จังเป็นจังบุญนั่งว่า
เอาเอามือสุดท้ายบ่แม่เฮาสองแปดแปดสองนี่
ห่วยมืดบ้านเดียว
มือสุดท้ายมื้อวานเลยบ่จัด
เอาว่าแม่นเอาเอามือ
เอาอี
ซื้อไหม
เลขเรียกตั้งมือ
กุ้งบ่อีกุ้งมันออกวันที่สามสิบ
ซื้อซื้อมืออันนี้เลยแม่นบ่มื้อวันที่สามสิบเลยแม่นบ่
อืมว่า แม่นซื้อเมื่อวานเนี่ย
บ่จัดหนักเลยแม่นบ่
จัดหนัก
สองแปดแปดสอง
ได้ก็อีกุ้งมันซื้อตั้งที่สามสิบปุ่นจำมือป้าคนไป
ฟังได้เอฟ ซีเด้อ
บ้าน
<laughs> ครอบครัวนี่เขาเงินเขาประมาณห้าหกแสนนี่ล่ะจ้ะ
ไปทั้งคนเนาะ
ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริงเด้อจ้ะนี่อันนี้งวดหน้านี่
ครับจะยกมือใส่หัวจังสี่ไหม
งวดหน้านี่เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ส่งมานำแม่เฮากับน้องก้อยน้องกุ้งนำนี่เด้อจ้ะ
น้องปล่อยมันว่า
นี่ล่ะ
ควรครับ เจ็บมันก็เป็นแปดสองเนาะมันก็เป็นสองแปดเนาะมันก็บ่บ่ไก่มันบ่เนาะแต้ม
อืม บ่บ่บ่ไก่บ่ไก่
ยังว่าว่าโอ้ยเลขออกมาโอ้ย เอฟ ซี ก็บ่เสียใจดอกจ้ะเพราะว่าเลขน้องมาเบิดสุดโต
ซื้อมาตลาดคือ ไหนที่ไหน
เดี๋ยวค่ะมามาตามต่อ
เอี่ยม คือทั่ว
ผู้เพิ่นดวงเฮงเนาะค่ะเนาะแม่เฮาก็ยืนยันฟันธงเลยเพิ่น
ไปกูไป นั่น
ได้หลาย ได้มือสุดท้ายแม่พิมพ์ก็บ่ได้มาตามแล้ว
เป็นเลขตัวมันกินมักจะซื้อมันบ่ได้มันจีบมันก็ไปสั่งใส่กับปุ่นหลายเลย
เอามือสุดท้ายเอามือจอพุ่นแล้วเฮาก็บ่ได้ออกมาเนาะเฮาก็ลงคลิปแล้วเนาะแม่เนาะ ก็ว่าอันบุญเพิ่นนี่ละบ่เป็นหยังจ้ะเดี๋ยวตามต่อเด้อแม่
ลำไยว่า
จังใดก็ให้เป็นแนวทางอีกเด้อค่ะเด้อ เอฟซีว่า
ขอบคุณแปดสองมึงลงมาหัว
ตามน้องคือเก่าว่าซั่น
มันก็จะบ่ได้ดอกมันได้
แปดสองเนาะจ้ะได้หลาย
สองมันได้สองร้อยมันบา มันมันบ่มักน้ำมันวันบ่มักมันขึ้นสุดท้ายมันก็คือมักมักจังไดมันคือจังเป็นแต่
อยู่
จังไดนะมันก็เลยว่าคือเกี่ยวไปได้แม่ นะก็บ่ได้บอกผู้ใดนะมิแต่ว่าซื้อไปนี้ได้แม่พยายามมันพยายาม
มันเป็นมือสุดท้าย
น้องก้อยบอกขึ้นสุดท้ายว่าแม่เฮาอันอันแปดห้าตัวนี้จ้ะ
มันบอกเมื่อบ้านนี่ล่ะมันสวยละล่ะ
กับ บ่
มันว่าซื้อกันไว้ในเด้อหามันหามันหามันแมนมันวางซื้อเป็นสีมักมักว่าสั่นมันวางเอามันคือบอกคือกูอันนั้นเลขอันนั้นดอกอันเลขเขาฝันดอกตัวนั้นนั่นเลขก้อยฝันอันนี้มันมักเอาซื่อๆนี่มันวางสี
ก็เลย อืม อืมขาดคนสิได้เนาะจ้ะเนาะ
อืมรู้ได้แต่มันจะได้หามันอย่าง
แต่ว่าสองแปดนี่เป็นเลขน้องกุ้งแม่นบ่มือเฮาอ่อนบ่ได้กันนั่น
เป็นน้ำผู้ใด เลขแปดสองนี่เลขคะแนนมันกะคัก
เลขคะแนนแปดสิบสองโอ้
อืมแปดสองนี่ล่ะ
แต่อีก้อยมันยังบ่ยังไม่ว่าเนี่ยมันยังไปใส่แปดสองน้ำเอี่ยมันบ่เนาะ
ซื้อ
เห็นบ่ล่ะ
อ๋อคนมีบุญ
ช่วงยังกระจุ่มกับว่าย้ายที่กันนะได้ก็ได้เนาะแต่ยังใครมันจะขึ้นมา
เบิดหลายก็บ่ได้ก็บ่ว่าเสียดายบ่ได้เสียดายจังเม็ดมีได้มี
จ้าจ้า
มันจะได้หัวเดี๋ยวจึงก็โอนให้หลานท่านที่เลยป้าขนม
เสีย แต่ว่าเห็นมือเศร้านี่โอ้
โอนมาสองหมื่นแล้วแม่นบ่จ้า
โอนในซองหมื่นให้
สองหมื่นห้า
โอนมาให้หลานแล้ว
สองหมื่นห้า
ให้น้องจ้าบ่
มาพันยังไปซื้อมาซื้อกิน
เขาว่าให้ซื้อขนมสู่ยายกินได้บ้านแนวไหนแซ่บๆซั่นเบิ่งนี่มื้อเช้านี่
จังใดก็ตามต่อได้ เอฟ ซี เด้อแม่เฮาเว้าสู่ฟังแล้วเด้อค่ะเด้อ
ให้ได้ซื้อยายซื้อยายกินกับตาได้
แต่ว่าทุ่มนั่นก็สิไปหาใจทุ่มอยู่ในมันบุ่งละบาดนี้
นี่ล่ะค่ะมาบ้านคนดวงเฮง มาซุ่มมาแซวน้องกุ้งบ่ทันออกมาดอกอยู่ในบ้านเดี๋ยวจังเฮามาขอตัวเลขเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นได้มือสุดท้ายอันว่าซั่น จอสิออกอยู่แล้วว่าซั่น เพิ่นก็เลยบ่ได้อันบอก ก็เป็นบุญเพิ่นนี่ล่ะค่ะ ตัวที่เฮาหนักน้ำเพิ่นเค็งๆก็คือเจ็ดศูนย์ เจ็ดสองเนาะ
ออกแบบสองวันนี้บัด
บาดนี้เลขอัน พี่สาวเพิ่น
มันต้องเป็นดิ
ได้คะแนนแปดสิบสองคะแนนเพิ่นเลยพากันซื้อ บุญเพิ่นดอกจ้ะ
ครับประจับกบ
จั่งใดก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจกันไป เดี๋ยวสิพามาตามต่ออีกละคนบุญเพิ่นได้บุญ
พอดีนี่ละบายเป็นประคำหนึ่งว่ะ
บอกบอกถามแต่
ครับ
เพิ่นก็ได้แก่เพิ่นนี่ละ
ถูกกัน
ครับ
เข้าประมาณห้าแสนว่าซั่นเงิน
ทำไง ที่มันนิ่มอยู่
แต่ยายยายยังว่าว้ายบ่บอกกูจันว่าเอาภาษากวัดซื้อถึงไปนี่เด้ออันนั้นก็เลขก้อยเลข
ก้อนนี่ก็คือตลอดว่ามันบ่
ฝันน่ะล่ะตัวนี้ขึ้นมากขนาดเพียไว้แน่ว่าจันมัน
แล้วนี่ก็ถือซ้ำมันก็ดีใจแล้ว
เฮ้ยใจเนาะ
ว่า เดี๋ยวบ่ได้ว่าผู้ใดยันยายก็บ่บอกเข้าดิเอาบอกไหนมันว่าเพียไว้จะซื้อก็ซื้อเดาไปซื้อกัน
เนี่ย มึงเรื่องว่าถึงแล้วก็เอาไปว่าง ว่าพันห้องวาง
ขนาด ขนาดว่าเพื่อได้ตัวละ
เจ๊ว่าตื่นตื่นมาตั้งแต่
ซื้อพากันซื้อร้อยเป็นเป็นร้อยสองร้อยพุ่นเด้อ
บอกก็บอกว่าหมดสองเงินนะครับพี่เขา
เอฟ ซี ฟังโหลดแม่เฮาคนดวงเฮง
ตั้งแต่ไอ้เบื้องนั่น
ซื้อ ค่ะมื้อนี้ก็มาเยี่ยม
โอ้ยกูบ่เบิ่งดอกกูเอาแม่มเลขกูนี่ล่ะก็ได้
แม่เฮามาซุ่มมาแซว
อยู่ในคลิปนี่อยู่ในนี่ผ่านมานี่
วางสิแปดสองนี่ล่ะว่าซั่นดอก
ก็ธรรมดาก็เอาน้ำผู้ซอกนี่แล้วไปหาหยังเด็กผู้อื่นเนี่ย
เดี๋ยวจังใดก็สิพามาตามต่อเด้อค่ะเด้อ
ถ้าเดาไปเบ้าไปซื้อกัน
งวดสิมานี่ก็ให้
ซื้อจำบ่สองมันคือสีมักๆเจ้าซื้อเจ้าบ่ซื้อหลายเจ้าก็ซื้ออย่างละห้าตัว
เอฟซีก็ตาม ต่อเบิ่งเนาะค่ะเนาะหาเฮาได้โชคได้ลาภนำน้องอีก
แล้วลง ไปเตือน
สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
จำมือเตือน กูก็บ่ซื้อเรียก